ชอบดูละครคุณธรรมปะ
อุ้ย ใหม่แล้ว
อยู่อยู่ ในห้องน้ำนี่
ฮะ ไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะส่องเหรออ๋อเข้าใจว่าเป็นคำว่าดูเหรอ เหรอ เคยไปดูไหมคุณธรรมละครคุณธรรมเคยไหมที่โอ๊ตปราโมทย์เล่นกับป๊อปปองกูลอ่ะ
ที่ Workpoint
อุ้ยวัน
อ๋อซิทคอม
ตอนอะไร
เอาก่อนเลยค่ะเอาก่อนเลยค่ะ
ตอนตอนตอนนั้นน่ะตอนตอน ตอนตอน ตอน
ตอนไหนตอนไหน
ตอนยอน
ตอนยอน
อ่ะเธอถามบ้าง
พี่ถ้าหนูขอยืมตังค์พี่สิบบาทพี่ให้ปะ
ได้
แล้วพี่อะพี่ให้หนูปะ
ให้เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
วันนี้ได้ไหม
โอ้โหพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดใจร้ายพี่เติ๊ดใจร้าย
ผมตอบคำถามผมตอบคำถาม
แย่เลยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พี่เติ๊ดใจร้าย พี่เติ๊ดใจร้ายพี่เติ๊ดใจร้าย
แย่มาก
โอเคโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่ได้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 
Double Q.